ค่ะ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นการแข่งขันรอบที่ สาม ของรายการสิงห์ เอส เอ ที นครนายกแชมเปี้ยนชิพ และเราได้โฉมหน้าผู้นำตีมาถึง เก้า อันเดอร์พาร์นะครับ เรามาพบกับเขาเลยดีกว่า น้องเพชรครับ สดมแก้วกาญจนาสวัสดีครับน้องเพชร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นไงบ้างไม่ได้แข่งแมตช์ Thailand พี จี เอ นาน กลับมาก็คืนฟอร์มเลย
ครับ
ค่ะ
จริงๆก็คิดถึงการกลับมาเล่นใน
ค่ะ
Thailand พี จี เอ ครับก็
ครับผม
รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ท้าทายดีได้เจอพี่ๆน้องๆที่เคยเล่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ก็ enjoy ดีครับ
อืม ค่ะ ก็ถือว่าสนามเนี้ยผู้นำขยับทุกวินาทีเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วน้องสดมก็ถือว่าสุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
ได้ทราบข่าวว่าเปลี่ยนเหล็กใหม่เหรอคะหรือยังไง
ครับ ใช่ครับก็
มาทดสอบดู
เป็นแมตช์แรกครับที่ว่ามาเปลี่ยนเหล็ก เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังเป็นโมเดลเอ่อตัวเดิมอยู่อะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะมี feel ที่แตกต่างนิดนึง เลยมาลองลองดูครับอาทิตย์นี้
อืม ค่ะ เกมวันนี้เป็นไงบ้างคะ
อาทิตย์นี้เอ่อวันนี้ก็ดีนะครับดีเอ่อเสิร์ฟดีกว่าเมื่อวานครับ
ค่ะ ครับผม
แล้วก็เหล็กก็โอเคอยู่แล้วครับ แต่วันนี้พัตต์ดีก็เลยทำ
อืม ค่ะ
under ได้เยอะครับ
แผนพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็พยายามตีให้อยู่แฟร์เวย์ให้มากขึ้น
ค่ะอ๋อ
เพราะว่าเหล็กกับลูกพัตต์เราไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้วครับ
ได้
ก็อยู่ที่ว่าช็อตเสิร์ฟกับช็อต
ค่ะ ค่ะ
พัตต์พรุ่งนี้ครับ
ก็ดีใจด้วยที่มาร่วมแข่งกับ Thailand พีจี
ยินดีครับ
เอ นะคะ ขอบขอบคุณมากนะคะสำหรับน้องเพชร
ยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ยินดีครับ
แล้วเรามาดูกันนะคะพรุ่งนี้น้องเพชรเขาจะคว้าถ้วยรางวัลไปครองหรือไม่ เจอกันพรุ่งนี้ครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ